สวัส
ระหว่าง <laughs> ลืมสวัสดีอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทำแล้วเหรอนั่นน่ะ
ถ่ายแล้ว
โอเคนะถ่ายแล้วเนาะ
ระหว่างที่เรานั่งเล่นอยู่กันนะฮะเราก็มองไปเห็นว่าบ้านลุงมีทับทิมนะฮะพี่เสือไม่ได้ตั้งใจจะไปเก็บนะ
ค่ะ
คือเอามือไปจับจับดู มันหลุดติดมือมานะฮะทุกคน
อ้าวเขาเพราะว่าเสืออยากจะกินไงคะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็เลยบอกลุงว่าลุง
ลุงลุงอัดเสียงไว้ไปบอก FC แล้ว
ลุงทับทิมมันสุกแล้วเนี่ยกินได้หรือยัง กินได้ไหมนะคุณบอกกินได้เลยนะฮะโอ้โหเนื้อสวยมาก
ค่ะ
อ่ะเรามากินกันนะฮะ เราจะแข่งกินนะฮะระหว่างพี่เสือกับแม่ผู้ใหญ่ใครจะกินทับทิมหมดก่อนกัน
โอ้ย เอาเลยค่ะเสือกินเลย ไม่ไม่กินแล้ว มันยังไม่ได้สุกนะคะนี่แข็งมากเลย
โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วกัปตัน
บำรุงสายตาฮะอะไรมาว้าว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 โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้
โอ้ย ดังโพดโพ
เราจะได้ถ่ายไหมคลิปนี้เนี่ย
ไม่ได้ถ่ายหรอก
โหเนื้อมันดีมากอ่ะ มันเป็นเนื้อสีชมพูนี่นะฮะ
เออ เรียกลุงจิมมากินไหม เสือ
อุ้ย อืม
หวานหมดเสือ
หวานมาก กินรส
อ๋อเก็บแมปเก็บแมปเลยนัดนัด
อ้าวตามไปแม่ประกอบประกาศออกสื่อเอง FC ด่า
อ้าว
FC ด่าหนูก็ตายเลย
อะไรเขาถ่ายคลิปอยู่เรื่องอะไร
อ้าวไม่พูดแค่นั้นก็ด่าทำไมล่ะ
เงินนะคะหนู
ไม่ไม่ไม่แล้วเมื่อไหร่จะได้กินข้าวขาหมูกี่โมงวันไหน
เสร็จแล้วคุกกี้มาถึงไหนแล้วพี่เพชรทำใหม่อีกแล้วน่ะ
หนูไม่มีตังค์ทอน
อ้าว
ฮะ
ไม่ไม่มี
อ่ะเขาบอกว่าทำไมไม่ซื้อของไม่เอาตังค์หนู
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วละ
โอ้ยเขาก็ว่าไปงั้นล่ะ
เอามาแล้วมาแล้วอืม
อย่าไปใส่ใจเขา
มาแล้ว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 ว้าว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 โอ้เยอะมากเยอะมากทุกคนเยอะมาก
ลุงจิมลุงจิม
กล้องไลฟ์สดอยู่ทำไม
เอามาเลยเอามาเลย ไปเอามาไม่จะพูดมากับ
ว้าว
FC นัดนะ
คุณโทรมานี่
ฮะโอ้แล้วค่อยจ่ายแม่ก็ได้
ค่าอะไร
เขาก็พูดไปอย่างนั้นล่ะแม่ก็แซวเล่นก็ไปโกรธอะไรมากมายกับข้าว
เอออย่าไปจริงจังอะไรเลย
อืมอืม
อืม
อารมณ์เสียแล้วไม่กินเลยนี่หมักอันนี้กะ <laughs> นัดก็ว่าไปนะแม่ก็พูดไปอย่างนั้นล่ะ
ที่บ้านมีแม่หลายบ่
เยอะค่ะลุง
มีแม่ใส่นะ
อ้าวนี่หนูเอามาอยู่ด้วยนี่อ่ะ
บ่เป็นกองน่ะมีบ่
อืม หวานมาก
มี
อันนั่นล่ะ
เนี่ยต้นนี้
บ่อันนั้นมันมีอยู่น่ะ
อ๋อ
เปียก
แต่ตัวเลขมันจางนะลุงจิม จาง
เอามาใครว่านัดคะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ้าว
พอแล้ว มันไม่ได้เกี่ยวกับนี้ก็มันเกี่ยวกับคน เดี๋ยวปิดเสียงก่อน
มันไม่ได้เกี่ยวกับในช่องใช่ไหม
เกี่ยว
มาอีกแล้ว
เกี่ยวทำไม แล้วไม่ใส่ใจเขาเลย ดูเสือกินนะคะนี่แม่ผู้ใหญ่จะเก็บให้เสือกินแล้วก็นัดกิน
อร่อยอร่อย
เหลือไปไหนมาล่ะ
นี่เอาอันนี้ของลุงนี่แล้วไปจับแล้วมันหล่นลง
ฮะ
ชิมสิคะนะ
ลุง
สงสารดิ
นอนตัวอยู่เนี่ยก็ให้มาแล้วรู้ว่าให้มาแล้ว แต่ว่าหนูให้ไปพันหนึ่งแล้วมันไม่มันไม่พอ
โอ้ยจะไม่ยากเนาะขนาดเนาะอย่าไปปวดเลยมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอก
พี่เพชรกำลังทำอยู่เนาะ
เอาทำอะไรอีกคราวนี้น่ะ
เหนื่อย ก็
รอบแรงอีกบ่
ก็หมูมันซื้อมาเนี่ยพอกันที่ไหนหกสิบกล่องแล้วทำออกมายังไม่พอเลย เอาหมูที่ซื้อไว้กินทำใหม่
อ๋อเหรอ
เออ
อืม
เอาซื้อหมูที่ไว้ทำกิน เดี๋ยว พี่เสือลงละลงคลิปยังหนูจะคุยให้ฟัง
เออ
อ่ะปิดหน่อยค่ะ ปิดหน่อย
ไม่เป็นไรจบคลิปแล้วสี่นาทีแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็หวังแค่แสนวิวเท่านั้นนะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ว่าจะกินแต่ว่าได้.